คุณผู้ชมหลายคนนะครับที่เคยวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะบินไปเกาหลีฮะเพื่อไปซื้อครีมเนี่ยมาดูแลตัวเองแต่ว่าตอนนี้โควิดระบาดงดไปก่อนเลยนะฮะเรื่องบินออกนอกประเทศแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่อยากจะให้คุณฟังดีๆแล้วเป็นโอกาสทองมากๆเมื่อแบรนด์อามาโดเนี่ยได้ทำครีมเรียกได้ว่าคุณภาพเดียวกับเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับคุณเชนนะครับสวัสดีครับคุณเชนครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับแหมพูดได้ถูกใจมากเลยนะฮะ
อ่า <laughs> ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครีมเซตนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะครับ หลายคนก็เรียกแบบว่า feel feel เลยนะฮะว่าเป็นครีมทองคำครีมไข่ปลาคาเวียร์ทองคำนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นนะฮะก็ต้องบอกว่าครบเซตแบบนี้แล้วมันมีที่มานะเขาเรียกได้ว่าจบเซตเดียวเนี่ยก็คือมี
อ่า ครับ อืม ครับ
ห้า ชิ้นนั่นแหละ cleansing โทนเนอร์โลชั่นเซรั่มแล้วก็ตัว sleeping mask ซึ่งมีวิธีใช้ด้านหลังเนี่ยนะครับที่มาต้องย้อนไปถึง สิบห้า ปีเลยครับ
สิบห้าปีเลย
ใช่แล้วตั้งแต่ผมนี่เป็น
อ่า
Nice to meet you นะฮะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าบอยแบนด์บ้านเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่นิยมในการที่จะแบบว่าจะต้องไปดู
<laughs> ครับ
K-POP
อ่า
ก็จะถูกจ้างนะครับไป entertain ลูกทัวร์แล้วกันก็จะแบบว่าเป็นทริปเที่ยวกับเชนธนา
ครับ
เป็นทริปเที่ยวกับ
อืม
Nice to meet you ที่เกาหลีนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ pocket money เนี่ยหนึ่งหมื่นบาทตอนอายุ
ครับ
สิบเก้า นะต้องบอกว่าหนึ่งหมื่น
เออ
บาทตอนอายุ สิบเก้า นี่คือ
โอ้เยอะนะ
มีความสุขมากแล้วเพราะยังเรียนไม่จบเลยนะฮะ
ครับ
เราก็แบบว่าเออก็ entertain ลูกทัวร์ด้วยแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่เมียงดงด้วยนะครับ
โอ้โหแหล่งฮิตเลย
ซึ่งตอนนั้นนะผมก็จะบ้ากางเกงยีนมากครับเรียกว่ายี่ห้ออีวิสุนะครับ
ครับ
ก็ตัวหนึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน บาทเราก็เลยซื้อก็เหลือ
อืม
หกพัน ครับอ่าเหลือ หกพัน แล้วก็กะว่าเนี่ยเราก็กินข้าวกับทัวร์อยู่แล้วเราไม่ได้ใช้แน่นอนก่อนบินกลับไทยเดี๋ยวจะซื้อกางเกงยีนอีกตัวหนึ่งสักพักหนึ่งสมัยนั้นแบล็คเบอร์รี่ครับคุณแม่บีบีมาบีบีมาบอกเชนซื้อครีม
ครับ โอ้โห อ่า
Gold Caviar ให้แม่เซตหนึ่งเออแล้วเขาก็บอกว่าร้านจะอยู่ตรงเมียงดงจะมีคนไทยเยอะๆพอเราไปถึงครับโอ้โหคนไทยเต็มร้านเลยแล้วคนขายที่เป็นเกาหลีเนี่ยก็พูดไทยได้ด้วยเออผมก็เลยบอกว่าเนี่ยอ่ะซื้อครีม
ครับ อืม ครับ
Gold Caviar ให้แม่เซตหนึ่งเขาก็ห่อผ้าอย่างดีเลยครับหยิบมาห้าชิ้นแบบนี้พอห่อปุ๊บคิดเงินออกมาตีเป็นเงินไทย
เป็นยังไงฮะ
ห้าพัน กว่าบาท
โอ้โห
น้ำตาตกในเลยครับแล้วก็เดินเหมือนพระเอก
<laughs>
เอ็ม วี อยู่ตรงเมียงดงครับรู้สึกเศร้าใจมาก
เหลือเงินไม่ถึงพัน
เออเราก็เลยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสนะครับได้เป็นบริษัทสกินแคร์บริษัทสุขภาพของคนไทยนะจะทำครีมเซตนี้ให้แม่ใช้เองเลยแล้วเอามาขายถูกๆเลยนะครับแล้ววันนั้นครับพอเปิดตัวครั้งแรกครับทำออกมาทั้งเซตแบบนี้ใช้สูตรที่ปรับสภาพผิวเหมาะกับคนไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โห
วางขายหน้าร้านครับคนต่อแถวเป็นกิโลเลยฮะที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเซตนี้วันนั้นเราขายเซตละ
ยาวมาก ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยเพราะว่าก็ต้องบอกว่าพอไม่ต้องบินไปนะครับไม่มีเรื่องภาษีเนี่ยนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันก็รู้สึกว่าทำราคาได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าจบครบในเซตเดียวเพราะมีตั้งแต่
ครับ
cleansing ที่เป็น Gold Caviar นะครับแล้วก็เป็นโลชั่นทาผิวเนี่ยที่ทาต่อเนื่องเนี่ยผิวก็จะแลดูกระจ่างใสด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ใช้โทนเนอร์นะครับก็จะเอาสำลีเช็ดเพื่อปรับ balance ผิวนะครับแล้วก็ในส่วนของเซรั่มเนี่ยไม่มั่นใจตรงไหนก็เหยาะตรงนั้นจะทำให้ริ้วรอยเนี่ยแลดูตื้นขึ้นด้วยเมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีในส่วนของมาร์กตัวนี้โบ๊ะก่อนนอนวันละครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกนะฮะก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูแลดูกระจ่างใสนะฮะแลดูชุ่มชื้นนะครับอย่างเช่นพี่บีอัมภัยรัตน์ครับผมก็ต้องบอกว่าพี่บีเนี่ยเป็นผู้หญิงในวัยเข้าใกล้เลขสี่แล้วนะครับตอนที่จะมาทำงานอามาโดครับผมบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เลยพี่บี
อืม ครับ ครับ
ถ้าแลดูไม่มั่นใจแบบเนี้ยเออคือจะทำยังไงดีนะ
อา
เพราะว่าชาวอามาโดเนี่ยเขาจะมีภาษาอังกฤษคือ self confidence ครับ คือมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าพอเราดูดีอะไรก็ดีนะ
ครับ
เราก็เลยให้ครีมเซตนี้ไปให้พี่บีใช้ พี่บีก็ใช้ต่อเนื่องนะครับ ทั้งทาทั้งเหยาะทั้งชโลมผิวกายนะครับ จนวันนี้ครับสามารถหน้าสดออกจากบ้านได้
โอ้โฮ
ในวัย สี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะนี่ก็แลดูมั่นใจแบบนี้ก็เรียกได้ว่าคนในวัย
นี่
สี่สิบ ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายรูปโดยไม่ต้องใช้แอป แล้วหน้าสดออกจากบ้านได้เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลชีวิตเลยนะ
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนนะครับได้โทรจริงๆแล้ววันนี้ครับมีหนึ่งตัวที่ผมชอบมากครับจะ test ให้ดูครับ อันนี้เป็นโลชั่นทาผิวกายที่เรียกได้ว่าเป็น item ที่ดังในอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะฮะเพราะตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของนี่ฮะทั้งทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์นะ ยี่สิบสี่
ครับ
เค แล้วก็ในส่วนของไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับพอทาเนี่ยผิวจะแลดูชุ่มชื้นแบบนี้เลยนะครับ
กลิ่นหอมมาก
ถูกต้องแลดูกระจ่างใสแล้วก็จะมีวิบวับวิบวับแบบนี้ซึ่งในอินเทอร์เน็ตเอาไปแซวกันบอกว่านี่ฉันจะซื้อให้แฟนฉันใช้นะสำหรับคุณสามีนะเพราะคุณภรรยาเนี่ยชอบใช้
อืม ครับ อา
glitter ใช้ glitter ให้ตัววิบวับแล้วพอขึ้นรถเนี่ยดูดฝุ่นไม่ทันเลยครับรถนี่มี
อ๋อ อา
glitter วิบวับไปหมดเออแต่พอทาตัวนี้มันซึมเข้าผิวไปเลยก็แลดูมั่นใจ
Glitter หล่น ครับ
และตอนนี้ครับผมกำลังจะทำสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้โทรกันอย่างมีความสุขเลยเพราะโปรโมชั่นที่เคยจัดที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเซตละ
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็วางแล้วหมดวางแล้วหมดต่อแถวเป็นกิโลแล้วนะแต่วันนี้ครับสองเซตแบบนี้ใช้ได้เกือบครึ่งปีเนี่ย
ครับ
คือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าโทรทัน หนึ่งพัน สายวันนี้จ่ายแค่ทำใจดีๆนะครับ
ครับ
จาก ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
เฮ้ย หายไปเกือบห้าพัน
ได้ไปเลย
เลยนะ
ถูกต้องได้ไปเลยสองเซตนะครับวันนี้เอาความสุขครับเอาให้เราแลกเบอร์กันได้รู้จักกันแล้วค่อยไปอุดหนุนราคาเต็มวันหลังครับวันนี้สองเซตเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าพร้อมแล้วโทรมาเลยครับที่
อ้อ ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เนี่ยปกติครีมแบบนี้สองเซตแบบนี้นะครับเซตหนึ่งจะใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะฮะสองเซตคือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ
ครับ
วันนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นรีบโทรมาก่อนนะฮะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับหลายคนบอกว่าโอ๊ยฟังไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราคิดไว้หมดแล้วครับเราเลยเขียนวิธีใช้
อืม ครับ อ๋อเขียนไว้เลย
อย่างละเอียดไว้ด้านหลังเลยนะครับสามารถซื้อไปแล้วก็อ่านได้เลยตัวนี้ใช้ยังไงนะครับอันนี้ผสมอะไรนะครับอยู่ในเซตแบบนี้กล่องสวยแบบนี้ครับปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้สองเซต ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
บาทหรือไม่ถึงพันนั่นเองนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับและบอกเลยว่าผมท้าเลยตอนนี้
อา
โทรมาเนี่ยสายไม่ว่างแน่ๆเพราะโปรโมชั่นแบบนี้นะครับสายไม่เคยว่างเลยเพราะพนักงานเราเรามีสองร้อยคนใช่ไหมพอโทรมาพร้อมกันห้าร้อยสายพันสายเนี่ยสายจะไม่ว่างประมาณแปดร้อยสายก็ไม่เป็นไรครับขอแค่ยิงมาให้
ครับ ครับ
activate ว่าเป็น หนึ่งพัน คนแรกเนี่ยคือคุณได้สิทธิ์แล้วแล้วไม่ต้องโทรซ้ำนะครับภายในยี่สิบนาทีพนักงานจะโทรกลับไปแล้วแจ้งแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรและวันที่สะดวกให้เอาครีมสองเซตนี้ไปส่งที่บ้าน
ครับ อา
นะฮะว่าเอ้ยอยากไปส่งจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นอยากไปส่งวันเสาร์เท่านั้นได้เลยครับเอาสองเซตนี้ไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายแบงค์พันแล้วก็รับตังค์ทอนด้วยหนึ่งบาทนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแล้วดูไม่ทันซื้อไม่ทันวันนี้แล้วหรือซื้อไปแล้วหมดแล้วแล้วไม่มีโปรนี้แล้วค่อยไปอุดหนุนกัน
ครับ อา
สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ที่หน้าร้าน Made in Beauty ของ Amado ห้าสิบห้า สาขาทั่วประเทศนะครับ
ครับ
และตอนนี้เหลือเวลาเพียง ยี่สิบ กว่าวินาทีสุดท้ายนะครับ ย้ำเลยว่าวันนี้เซ็ต Gold Caviar นะครับ ทั้งเซตแบบนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองเซตคือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยากให้ทุกคนได้สิทธิ์นี้จริงๆนะครับ
ครับ
รีบโทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ
โอ้โหในวันนี้โปรดีจริงๆนะฮะไม่ถึงพันแล้วก็ได้ไปถึงสองเซตเลยเรียกว่าโปรนั่งไม่ติด
ถูกต้อง
<laughs> รู้สึกว่าอยากจะบีบมือถือแล้วก็รีบโทรเลยนะ
ครับ
ตุนได้ตุนเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณเชนมากนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ